เมืองพรหมคีรี ถิ่นคนมีน้ำใจ ผู้คนไกลไกลสุขใจเมื่อมา คนเมืองนี้มีน้ำใจเมตตา ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ผ่านมาชาวพรหมคีรียิ้มราขอบคุณนักหนาที่มาเยือน
ค่ะ และตอนนี้สี่สาวไทยคดีก็มาถึงวังปลาแงะแล้วนะคะ เฮ้ วังปลาแงะดูบรรยากาศนะคะที่เด็กๆลงมาเล่นน้ำเพราะน้ำที่นี่ไม่เชี่ยวแล้วก็ไม่ลึกนะคะ สามารถเล่นได้โดยเด็กๆจะได้รับความปลอดภัยไม่ต้องกลัวนะคะ ดูเลยไหนปูเห็นปลาไหม นั่นค่ะปลาที่ว่ายอยู่นี้เขาจะคุ้นเคยกับเด็กนะคะเขาจะคุ้นเคยกับคนเขาไม่กลัวคนเขาเรียกว่าปลาแงะภาษาใต้ถ้าบอกจะบอกว่าปลา แงะ แฮะ <laughs> แต่ว่าปลาอะไรนะคะ
ปลาแงะ
แงะค่ะ ปลาแงะหรือว่าปลาพวงนะคะปลาพวงเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาบอกกันนะคะ บรรยากาศที่รอบล้อมนี่น้ำที่ไหลลงมาจาก เทือกเขาอะไรนะ
เขา
เทือกเขาหลวงผ่านน้ำตกพรหมโลกนะเขาบอกพรหมโลกลงมานะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแมกไม้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ผู้คนผู้ปกครองคุณพ่อแม่ก็พาลูกมาเล่นน้ำโดยไม่ต้องกังวลใจว่าลูกจะตกน้ำอะไรมันน้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึกนะคะ ดูปลาเร็วดูปลาเร็ว คนที่นี่เขาต้องการอนุรักษ์ธรรม
ทีนี้เรามารู้จักวังปลาแงะกันนะครับ วังปลาแงะเนี่ยเป็นสายน้ำที่มาจากน้ำตกพรหมโลกนะครับ น้ำตกพรหมโลกก็จะไหลมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็นจุดเช็คอินจุดท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเด็กจะเล่นน้ำสะดวกเล่นน้ำสบายปลอดภัย เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ลึกมากนะครับเอ่อจะมีปลาแงะหรือว่าปลาสองกลางก็จะเรียกว่าปลาพวงถ้ำหรือปลาพวงนะครับ จะเยอะมากนะครับ ตอนนี้คือลูกค้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสุขนักท่องเที่ยวก็จะมีความสุขเมื่อได้มามาดูปลาดูอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับแวะเวียนมาเที่ยวนะครับ น้ำตกพรหมโลกพรหมคีรีบ้านเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นอะไรเป็นจุดที่ท่องเที่ยว ตอนนี้เรากำลังทางเทศบาลทางท่องเที่ยวก็กำลังโปรโมทให้อยู่นะครับว่ามันจะได้เป็นจุดเช็คอินของอำเภอพรหมคีรีนะครับครับยังไงก็ขอขอบคุณเรียนเชิญมาเที่ยวกันนะครับ ขอบคุณนะครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ มาวังปลาแงะครั้งแรกนะคะ ในช่องของแม่เอี้ยง Channel นะคะ จริงๆได้ยินมาหลายปีแล้วครูปูก็ไม่เคยมา ทีนี้มีเพื่อนไทยคดีเนี่ยน่ารักเนี่ยสองท่านนะคะ แล้วก็พี่เอี้ยงนะคะ พาพี่ๆมาเที่ยวค่ะ แล้วก็ตัวปลาเนี่ยจะเต็มไปหมดเลยค่ะ แบบแบบน่ารักมากอ่ะ บอกไม่ถูกสัมผัสบรรยากาศแล้วถ้าใครได้มีโอกาสได้มานะคะ จะมีความรู้สึกเลยว่ามันมันเหมือนกับเรา เอ่อเราอยู่ในอีกอีกมิติหนึ่งนะคะ นี่ถ้าเราได้ลงไปดำน้ำเล่นกับเขาด้วยนี่สงสัยเราจะมีความรู้สึกแบบ
เขาใส่ชุดว่ายน้ำ
มันค่ะ หรือว่าจะทูพีซดีคะคุณครูค่อนข้างจะเกรงใจนะทูพีซเดี๋ยวเด็กเบญจมาแอบไปเมาส์นะคะ
พี่ดาล่ะคะพี่ดาว่ายังไงพี่ดาเป็นยังไงบ้าง
น่ารักมากค่ะ นี่มีเพื่อนอีกคนนึงพี่ดาให้ความคิดเห็นคะ
โอ้ยพี่ดาพี่ดาตื่น ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
จริงๆ
หางปลามันเตะพี่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใช่ค่ะ
พี่คุณพี่ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับมัน
มีความสุขมากๆเลยค่ะน้ำก็เย็น
ใช่ไหมคะมันบรรยายใช่มัน
น้ำใสเห็นตัวปลาเลยค่ะค่ะพูดไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมมันบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้อะค่ะต้องมาเองนะคะเอออย่าลืมนะคะ
เออป้ามวย
อย่าลืมนะคะ
อ่า
ค่ะ
อุ้ยพูดได้ถูกหางแล้วด้วย
ที่นี่วังปลาแงะนะคะ ธรรมชาติ ปลา น้ำภูเขานะคะ
ถูกหางมาโดนมือ
สมดุลกันหมดเลยนะคะ
ถ้ายืนตรงนี้นะ
แล้วก็มันเป็นอะไรที่เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะ
มันจะโดนเท้า
ที่นี่พรหมคีรีนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากจะเชิญชวนให้มานะคะ วังปลาแงะ
สวัสดีค่ะ ลูกเกดนะคะ ก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ แต่ว่าไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ อยู่กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็นานๆสักทีค่ะ กว่าจะได้กลับบ้านมานะคะ อันนี้ก็ตั้งแต่ติดโควิด ก็ประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ ที่ไม่ได้กลับมาที่บ้านจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีโอกาสดีค่ะ ที่จะได้กลับมาที่บ้านของเรานะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยได้มาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่จังอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่รู้สึกว่าแปลกประหลาดมากเลยค่ะ เพราะว่าปลาเนี่ยมันอยู่ในวังนะคะ ซึ่งแปลกใจมากเลยว่าปลาเนี่ยมันมาอยู่ในวังได้ยังไงนะคะ เพราะว่าที่นี่คือน้ำตกวังปลาแงะค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเรียกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเด็กปกติเนี่ยเขาก็จะชอบปลาอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าสถานที่นี้เนี่ยเป็นมีปลาอยู่ในน้ำตกเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เด็กๆก็จะชอบนะคะ มาให้อาหารปลาบ้างนะคะ แล้วก็มันก็เป็นแอ่งสามารถลงไปเล่นน้ำได้ ก็วันนี้ที่ได้มาก็เห็นว่าเด็กๆเนี่ยมากันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากค่ะที่บ้านเกิดจังหวัดนครศรีธรรมราชของเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย โดยเฉพาะสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ ที่มีความสวยงามอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวที่น้ำตกวังปลาแงะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อจะได้เกิดการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจในยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
มาถึงวังปลาแงะแล้วนะคะ เล่นน้ำสัมผัสปลาสัมผัสธรรมชาติแล้วเหนื่อยค่ะ ขึ้นมาพักผ่อนได้ เมื่อกี้ร้านอาหารเล็กๆ น่ารักริมกับที่เอาคลองไอ้ปลาแงะนี่เลยอะนะคะ ชื่อว่าร้านริมเขื่อน เพราะตรงนี้คงจะเป็นริมเขื่อนเดี๋ยว เรามารู้จักกับเจ้าของร้านกันนะคะ เห็นเขาบอกว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงค่ะสวัสดีค่ะน้อง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องอะไรเอ่ย
ผมชื่อน้องสันครับ
น้อง
วสัน
น้องวสันต์หรือสันว
ครับ สันสัน
สันทำที่นี่มาเปิดมากี่ปีแล้ว
เปิดมาประมาณสิบปีแล้วครับแต่ว่าการ
โอ้
renovate นี่เริ่มมาประมาณสี่ปีครับ
โอ้แล้วทำไมเป็นคนที่นี่หรืออย่างไร
แล้วก็ เป็นคนที่นี่ครับ
อ๋อแล้วตรงนี้เป็นที่ดินตัวเองหรือ
อ่า ตัวเองครับ
สุดยอดอย่างนี้ก็รวยสิ
ดีมาก
ที่นี่มีอะไรกินบ้างเดี๋ยวเราจะให้น้องสันแนะนำนะคะว่าทานอะไรบ้างอะไรบ้างเมนูแนะนำนะคะเชิญค่ะ
ได้ครับ ครับอาหารแนะนำที่นี่นะครับก็จะเป็นเอ่อขึ้นชื่อที่นี่คือยำผักกูดทอดกรอบนะครับ เราใช้ผักกูดเป็นผักพื้นบ้านของเรานี่แหละครับมาทำดัดแปลงเพื่อให้มันเป็นยำที่รสชาติมันจะกลมกล่อมอร่อยนะครับ
ที่ครัวริมเขื่อนนะคะ signature ของร้านก็คือยำผักกูดทอดกรอบซึ่งเอาผักกูดเนี่ยนะคะมาลวกแล้วก็ชุบแป้งทอดแล้วก็ ปรุงด้วยกุ้งปลาหมึกหมูสับนะคะเป็นน้ำยำแล้วก็มีไข่ต้มผ่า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 ราดรับรองความแซ่บอร่อยร้อยจังหู
อืม โอเคมากค่ะกลมกล่อมมากเลยรสชาติดีมาก
มาที่วังปลาแงะได้สัมผัสกับปลาธรรมชาตินี่มัจฉาที่แหวกว่ายน้ำใสนะคะน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาเหมือนน้ำใส ไหลกระเซ็นเห็นตัวปลา ว่ายวนไปมาน่าเอ็นดู นะคะก็เป็นแหล่งที่เที่ยวอีกที่หนึ่งที่เป็นของเมืองนครนะคะที่จะได้มาสัมผัสกับปลาธรรมชาติชาวบ้านที่นี่อนุรักษ์ธรรมชาติอนุรักษ์ปลาแงะนี้เอาไว้เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เพราะนั้นที่นี่เป็นสระว่ายน้ำธรรมชาติแทนที่ว่าเราจะไปสระว่ายน้ำตามหมู่บ้านตามโรงแรมเรามาสระว่ายน้ำตามธรรมชาติที่มีปลาจริงๆมีน้ำจริงๆน้ำใสไหลเย็นจริงๆมาที่นี่นะคะวังปลาแงะตำบลบ้านเกาะอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ